สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแพลี่พี่น้องอยู่โรงพยาบาลไปแหละ เดี๋ยวมื้อนี้ต้องไปเอ็กซเรย์ที่อีกอำเภอหนึ่งอะครับ เดี๋ยวเราไปออกไปเบิ้งกันเลยครับ ไปกันครับ ค่อยสั้น อ้าวตำรวจตั้งด่าน งั้นขอย้าย ไปโรงพยาบาลอื่นเลยบ่ <laughs>
กะละมัง กับข้าว
ลายยังวะ มองมาตัวละ
นี่จนไปซื้อผ้า
กล้องยังเดินอยู่นี่หว่า เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นจะพากันไปเอ็กซเรย์สามไซส์หรือสามหมอ ไม่มีตอม
ใช่
ไม่มีตอม
เออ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 
ตอบคอมเมนต์เด้อนอนอยู่นั่น
นี่
ขอกำลังใจจาก FC ในกำลังใจหลายขนาดบ่ ที่ผมเปิดเบิ่ง
ขอบคุณนะจ้าขอบคุณทุกคน ให้ฉันนำตอบให้เบิดเลย
อ๋อ
น้ำตกหมา
แล้วติดตามช่วง
อย่างนั้นอัน
ไอ้ เดี๋ยวกลับมาจาก
สองเทื่อ
เอ็กซเรย์เนาะครับแต่ผมคิดว่าน่ากระดูกน่าจะร้าวอยู่ดอกกระดูกขาขวาเพราะว่ายกบ่ขึ้นไหม
มองหัวนี่เพิ่นตรวจมันก็สิได้เข้าไปว่าตาบ่เอียงตายังเสมอกันอยู่
อืม
หลายเทื่อเด้หมาตัวนี้คือจั่งตอนนั้นไปโรงเรียนเนาะแล่นมาตัด
ว่าตามหมาว่า
มาตัวใดชื่อจำไม่เคยจักแล้ว
จำได้จำได้อยู่
ฮะ
ว่าบ่ได้
อยู่หม้องใกล้ๆกัน
อืม
ไปนอนอีกคืนหนึ่งอยู่
อันบ่แม่นเทื่อแรกสองเทื่อมันหลายเทื่อแล้วอยู่บางคุ้มครองอะเนาะ
หาก็แค่เฮาลบ
เห็นบ่เห็นมันนั่นหรอก
มันบ่ตายง่ายได้อตำมานะ แต่บ่แฮงอีหลีบ่ตายแต่ส่วนมากคนจะ
มองใกล้ๆก็มองที่คนตายเลย
ถ้าหมาตายนะคนเละ
ใกล้ๆของคนตายเลย คนตายตอนที่ว่ารถชนน่ะเนาะ ใกล้ๆกันเลย
บ่เขียวเบิดแล้วบ่นำมัน บ่นี่แม่น้ำนี่มองนี่แม่
เบิ่ง
เปิด
มันสิไป
แม่แอนเนี่ย
เบิ่งดิอาย
เอาให้สิไปเปิดเบิ่งบ้า
แดง
แม่นั่น
เดี๋ยวสิพาไปย่างขี่ม้ากลับบ้านอาจจะออกได้ออกมื้อนี้แหละมั้งคิดว่า
อย่างเฮียงกันได้บ่
ถ้ากระดูก
ขี่ม้าบอกแม่บ่ต้องห่วง
นอนเฮียงกันได้บ่
ฮันนี่
ถ้ากระดูกบ่แตกร้าวยกขึ้นมึงดูขายกขาดู ยก ขาขวาหน่อยไหมขาซ้ายบ่ต้องยกยกเด้อ ยก
แหงใส่งานอะไร
ไม่ใช่มาไปเอามาสัมผัส
ก็เป็นดอก
อย่ามาเพิ่งเอามาผ่าบ่ต้องพันวะ
ยังขึ้นดิล่ะ
น้องเดี๋ยวผมจะเฮ็ดไอ้คลิปเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับเดี๋ยวเขาจะกลับมาจะ
เอาย่างกินมาเฮียงกันจังซี่เราก็มา
เพราะว่าหมอมาบอกแล้วว่าให้เตรียมตัวสิไปเอ็กซเรย์ครับ อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
อย่างหมามันนี่
เราติดตามครับผม
อย่างมา นี่ก็ยกให้พ่อยกอันนี้
เอาถือไว้ บ่โดดกระโดดเลยปึ๊บ
อยู่ที่ไหนล่ะ
เอาลงอีกบ่ได้ป่ะครับ
มันพันหัวกันนั่นน่ะตัวไทยพ่อ
อยากขึ้น
เบิดละ
ทุ่มเลย
นะ คอยตอดจังบ่เจ็บตอดเจ้าของเองบ่นั่น ผู้อื่นว่าบ่ถือมองเจ็บแฮง มันเศร้าบ่ต้องเอาหรอกเนาะ ก็สิได้กลับมาอีกเนาะ
ดีๆต้องเดินดีด้วยนี่ อันนี้เดี๋ยวของนี่เดี๋ยวจะกลับมาอีกบน
อะไร
ไป
ไปบ่ดิ ไปไกลก็เลี้ยงเขาไปใกล้ก็เลี้ยงเขาเด้อทุกมื้อ
ญาติไปน้ำได้จากคนครับ
เอาย่าไปคนหนึ่ง
มีคนนึง ให้แม่ไปป่ะ ให้แม่ให้พ่อไป
ติดข้างก่อน
ไปโชคดีนะให้พ่อไปน้ำบ่เนี่ย
แม่ไปผู้เดียว
เพื่อนดอกข้าวเดียว
ครับ
ที่เรียกกลับมา
โอเคครับ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งผลเอ็กซเรย์กันครับของแพรรี่ ว่ามาแต่ไอ อำเภอสามชัยแล้วว่าซั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับผม
ยังก็
เอาไปเลย อ๋อ เขายังเหรอ
เอาปากกว้างเถอะ
ไม่
เป็นหยังสรุปแล้ว
เอ้าหมอท่านบอกอยู่
เอา บนเอ็กซเรย์ฟิล์มเอ็กซเรย์แซน
เรื่องฝุ่นค่ะ
เอาดู ต้องรอ แพทย์มาตรวจอีกพี่น้อง มากันเรียบร้อย
เมื่อยแล้ว มาคนชี้เรียบร้อย ว่าจะไปซื้อสดมาสู้กินนะ
ไม่เอาแล้วไม่กินก็ยัง
ผลไม้คนละอาหารกับน้ำอันนี้ผลไม้
ก็เดียวกันละเพื่อน
อืมหิว
หิวก็ว่าดอง
หิวอะไร
มีทุกอย่างเลย
สูบมา
เดี๋ยวจังกินเดี๋ยวจังกิน คือเสียละ
มันใจบอก
สิตอนนี้ไข่อ่อนๆไข่ต่ำ
เช็ด ไม่ไข่วันที่หาดเอารถจังเศร้าไว้
ๆเอียงผมเพิ่นเบิ่งแต่คอ
ไม่หนาผมไม่หนา
เห็นคือ
เสียงขี้ดังออกให้เลยนะ
เดี๋ยวเองก็
เออใกล้แค่ไร
โอ้อันนี้ก็เกิน
เออมันมีน้องคนแท้
ครับผม
เพื่อนจะไปเอาไปครบเดือนแล้วจ้ะ
อืม
ไปครบเดือน
ไอ้ตัดไปเลยจริง
โอ้ยนอกคนแห่งเงินโซมอยู่
ผลเอ็กซเรย์เป็นไงผลเอ็กซเรย์
ปกติทุกอย่าง
เอากระดูกคือว่าล่าวไม่ได้ล่าวเหรอ
เมื่อย มื้อคืนนี่นอนได้ประมาณตี 2ตี 3นี่ล่ะเจ็บหัวเข่ามาคักเลยไปเป็นอีหยัง
รถ
จังไฟช็อตนี่
รถส้นกกใหม่เมื่อคืน
ใช่
ตี 1หน้าบ้าน
เฮาบ่
อืม ประมาณตี 1
ลูกหัวว่าซนไปร้อนบ่
บอกว่ามันได้ยินเสียงปังอะ
พ่อไปใส่โอ้เนี่ยพ่อมาพอดี
พ่อก็
ตรงนี้พอใจแล้วเป็นน้าเป็นน้อง
ไหน
แขนเสือถือ
ตัดถิ่มเลยจังเทพ
เออคือนะ
แม่เลย
ไปเฮ็ดเรื่องนะ
พี่กระดาษนี่สิ
เฮ็ดเรื่อง ออกโรงพยาบาลเออใบนั้นอยู่ใส่คือบ่ได้ เดี๋ยวนี้บ่
เออเบิด
อ้าวพระเจ้าไปให้หมอเลย
พากลับบ้านแล้ว
พระเจ้าว่าคันบ่เอาให้บ่ได้ออกเลย
ไม่ได้ออกก็อยู่นี่แหละ อยู่ฟรีเนาะ ไปครับกลับบ้านครับมาเนี่ย เอา เอ็นเด้าเสียเลยป่ะในผัวของเขาบ่เนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวเอารถไปขายเดี๋ยวจะไปซื้อรถคันใหม่ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะ